สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมค่ะ จากภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นการชั่งผักผลไม้ค่ะ ซึ่งเข็มชี้น้ำหนักก็จะแสดงน้ำหนักของผักผลไม้นะคะ ที่เราชั่งว่าหนักเท่าไหร่ จากรูปนะคะ เข็มชี้ไปที่1ขีดค่ะ แสดงว่าผักผลไม้นี้หนักอยู่เท่าไหร่คะ หนักอยู่1ขีดนั่นเองค่ะ แล้ว1ขีดเท่ากับกี่กรัมคะนักเรียน 1ขีดเท่ากับ100กรัมนั่นเองค่ะ ถ้าเข็มชี้ไปที่เลข2ก็แสดงว่าหนักกี่กรัมคะ 200 กรัมค่ะ ชี้ไปที่ขีดที่3ก็คือ300 กรัมค่ะ ขีดที่4 400 กรัม ขีดที่5 500 กรัม ขีดที่6ล่ะคะ 600 กรัม ขีดที่7ก็700 กรัม ขีดที่8 800 กรัม ขีดที่9 900 กรัม ขีดที่10ล่ะคะนักเรียน 1,000 กรัมนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะได้ว่า10ขีดเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ ซึ่ง 1 กิโลกรัมจะมีเท่ากับ 10 ขีดค่ะนักเรียน ดังนั้น 1 กิโลกรัมจะเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะไหนนักเรียนท่องให้คุณครูฟังอีกทีสิคะ 10 ขีดเท่ากับ 1,000 กรัม 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูค่ะ ชมพู่ของคุณครูหนักเท่าไหร่คะนักเรียน จากรูปนะคะ เราก็มานับขีดค่ะว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้ไปที่เลขอะไรนะคะ 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีด ซึ่งมันชี้ไประหว่าง 3 กับ 4 ขีด นั่นก็คือ 3 ขีดครึ่งนั่นเองค่ะ 3 ขีดครึ่งเท่ากับกี่กรัมคะนักเรียน 3 ขีดครึ่งเท่ากับ 1 ขีด 100 กรัม 2 ขีด 200 กรัม 3 ขีดก็ 300 กรัม แล้ว 3 ขีดครึ่งก็คือ 350 กรัมนั่นเองค่ะนักเรียน น้ำหนักครึ่งขีดนะคะ ก็คือน้ำหนัก 50 กรัมนั่นเองค่ะ ถ้า 4 ขีดครึ่งก็คือ 450 กรัมค่ะ 5 ขีดครึ่งก็ 550 กรัมนั่นเองค่ะ มาตอบคำถามของคุณครูกันนะคะ จากรูปค่ะ ฟักทองหนักเท่าไหร่คะนักเรียน ฟักทองนักเรียนก็นับมาเลยค่ะ 1 2 2 กิโลกรัม ใส่เลข 2 ไว้ก่อนเลยนะคะ จากนั้นดูเข็ม มันเลยเลข 2 มาแต่ถึงเลข 3 หรือยังคะ ยังไม่ถึงเลข 3 นะคะนักเรียน นักเรียนนับค่ะว่าเข็มชี้เลยเลข 2 มากี่ขีดนะคะ 1 2 3 4 เลยมา 4 ขีด ซึ่ง 4 ขีดเท่ากับกี่กรัมคะนักเรียน 4 ขีดก็คือ 400 กรัมนั่นเองค่ะ มาดูต่อนะคะ เป็นการชั่งน้ำหนักของส้มโอนะคะ ส้มโอหนักเท่าไหร่นะคะ มาดูค่ะ เริ่มต้นก่อนชั่ง เข็มจะชี้อยู่ที่เลข 0 นะคะนักเรียน เมื่อวางส้มโอลงไป เข็มจะเบนมาอยู่ที่ ตรงนี้แสดงว่าหนักเท่าไหร่คะ เริ่มนับค่ะ 1 กิโลกับอีกกี่ขีดคะนักเรียน อยู่ที่ 1 กิโล นับค่ะว่ามาเลยมากี่ขีด 1 2 3 4 5เลยมา 5 ขีด 5 ขีดก็คือกี่กรัมคะนักเรียน 5 ขีดก็คือ 500 กรัมนั่นเองค่ะ มาดูต่อค่ะ งาดำหนักเท่าไหร่นะคะ เหมือนเดิมเลย เริ่มนับ สตาร์ตตั้งแต่เลข 0 นะคะ แล้วก็มา 1จากนั้น ให้นักเรียนสังเกตดูค่ะ ว่าเข็มชี้แสดงน้ำหนักเลยเลข 1 มากี่ขีดคะนักเรียน 1 2 2 ขีดครึ่งค่ะนักเรียน แสดงว่า 2 ขีดครึ่งเท่ากับกี่กรัมคะนักเรียน 250 นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งข้อนะคะ ดูค่ะ แตงโมหนักเท่าไหร่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เริ่มนับจากเลข 0 แล้วก็มา 1 2เป็น 2 กิโลกรัมนะคะ แล้วเข็มชี้น้ำหนักเลยเลข 2 มากี่ขีดคะนักเรียน 1 2 2 ขีดก็คือกี่กรัมคะ 200 กรัมนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะไหนมาดูค่ะ ทุเรียนหนักเท่าไหร่คะนักเรียน ทุเรียนหนักเท่าไหร่ก็เหมือนเดิม เริ่มที่เลข 0 นับมาค่ะ 1 2 2 กิโลกรัม แล้วเลยมากี่ขีดคะนักเรียน 1 2 ปรากฏว่าเลยมา 2 ขีดครึ่งนะคะ 2 ขีดครึ่งก็คือกี่ร้อยกรัมคะนักเรียน 250 กรัมนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะนักเรียน วันนี้ค่ะคุณครูขอฝากแบบฝึกหัดในหน้าที่ 131 ให้นักเรียนกลับไปฝึกฝนทำด้วยตนเองนะคะ ก่อนที่จะไปทำด้วยตนเอง เดี๋ยวคุณครูขออธิบายก่อนนะคะ ว่าแบบฝึกหัดในหน้านี้ทำอย่างไรนะคะ ให้นักเรียน โยงเส้นจับคู่เครื่องชั่งกับน้ำหนักค่ะ มาดูค่ะในข้อที่ 1 ค่ะ แคนตาลูปนะคะ ชั่งแคนตาลูปอยู่ค่ะ หนักเท่าไหร่นะคะ เหมือนเดิมนักเรียนก็เริ่มที่เลข 0 จากนั้นก็มา 1ได้ 1 กิโลกรัมละ แล้วมันเลย 1 กิโลกรัมมากี่ขีดคะนักเรียน 1 2 3 4 ขีดนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ กี่กรัมคะ 4 ขีด 400 กรัม ดังนั้นนักเรียนหาค่ะว่า 1 กิโลกรัม 400 กรัมอยู่ตรงไหนนะคะ เจอแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ ลากเส้นโยงจับคู่ให้เรียบร้อยนะคะ มาดูอีกข้อค่ะ แก้วมังกรนะคะ หนักเท่าไหร่ เหมือนเดิมเริ่มต้นที่เลข 0 ค่ะ 1 2มันเลยเลข 2 มากี่ขีดคะนักเรียน นับค่ะ 1 2 3 4 5 5 ขีดก็คือ กี่กรัมคะ 5 ขีดก็คือ 500 กรัมนั่นเอง นักเรียนก็มาหาค่ะ 2 กิโลกรัม 500 กรัมอยู่ตรงไหนนะคะ ปรากฏว่าอยู่ข้างล่างสุดเลย นักเรียนก็ จับคู่โยงเส้นดังนี้นะคะ มาดูอีกหนึ่งหน้าค่ะนักเรียน แบบฝึกหัดหน้าที่ 132 ค่ะ ให้นักเรียนเขียน เติมน้ำหนักลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 ค่ะ หอยแครงหนักเท่าไหร่นะคะ เหมือนเดิมนักเรียนก็ดูค่ะ เริ่มที่เลข 0 1 2 3 3 กิโลกรัมเลย 3 มากี่ขีดคะ นับค่ะ 1 2 3 4 5เลยมา 5 ขีด 5 ขีดก็คือกี่กรัมคะนักเรียน 500 กรัมนั่นเอง ดังนั้นนักเรียนก็เติมตัวเลขลงไปคือ 3 กิโลกรัม 500 กรัมค่ะ อีกหนึ่งข้อค่ะ ปลาหมึก หนักเท่าไหร่นะคะ เริ่มที่เลข 0 ค่ะ แล้วก็มาที่ 1 กิโลกรัมนะคะ จากนั้นมันเลยเลข 1 มาเท่าไหร่ 1 2 3 4 เลยมา 4 ขีด 4 ขีดก็คือกี่กรัมคะนักเรียน 4 ขีดก็คือ 400 กรัมนั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะเติมตรงนี้หมึกหนัก 1 กิโลกรัม 400 กรัม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน คุณครูขอฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนกลับไปฝึกฝนทำจำนวน 2 หน้านะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ